สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผม PAF 11 ครับ
ดิฉันแหม่มเดอะสตาร์12
พวกเรามารายงานตัวแล้วครับ
มารายงานตัวค่ะ พี่พีคะสงสัยอะค่ะ ตอนนี้มีคนพูดถึงกลุ่ม IT Audit อะค่ะบอกว่าตอนนี้กลุ่มของบริษัท Enron นะคะแซ่บเวอร์แซ่บใน3โลกเลยอะค่ะ
อ๋อ อย่างนี้ เพราะกลุ่มเขานี่คุณภาพครบเครื่องครบตู้จริงๆนะครับ ต่อเลยครับ
ใช่ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรตินะคะจากเพื่อนนักร้องเสียงใสของเรานะคะ มาถามคำถามของกลุ่มเรากันค่ะ
ขอเรียนเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ น้องโป้ง To be professional เองค่ะวันนี้นะคะน้องโป้งจะถามทุกคนว่าการแสดงของคุณเอนรอนทำดีไหมคะ น้องโป้งบอกดีค่ะอ้าวเหรอคะไม่ได้ไร้สาระไปหน่อยเหรอคะ
งั้นเราก็มาพบกับกลุ่มตัวอย่างเฉพาะกันนะครับสำหรับหนุ่มหน้าเน่ากับสาวหน้าหนอนนะครับ
ค่ะ เราไปถามหนุ่มหน้าเน่ากันเลยนะคะ ว่าคิดยังไงกับคำถามนี้ค่ะ
ขอเชิญคุณกรณ์ครับ อะไรครับ ทำอะไร
คืออะไร
อะไรหรอ
สนุกไหมครับ
ก็หนุกมากๆครับ เหมือนนั่งอ่านทฤษฎีบัญชีเล่นๆนะครับ 27 ชีเองนะครับตอน final นะครับแบบโอ้โหสนุกมากเลยครับ
ครับ ต่อมาก็เป็นฝั่งสาวหน้าหนอนดีกรีธิดาช้าง ขอเรียนเชิญคุณจ๋าครับ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับคำถามคิดว่าถ้าเกิดว่าคนเราเนี่ย ครอบครัวของเรานะคะมีการปลูกฝังที่ดีนะคะก็จะทำให้คนเรามีชีวิตที่มีความสุขนะคะสนุกมากค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ และนี่นะคะก็คือผลสรุปออฟไลน์นะคะ เพื่อนๆบอกว่าสนุก 95% ค่ะ
ครับแล้วส่วนสังคมออนไลน์นะครับ ก็ได้มีความเห็นที่น่าสนใจ สำหรับความเห็นแรกก็คือ
ค่ะ คุณพรเทพาพาเทพรนะคะบอกว่าเป็นการแสดงที่สนุกมากๆเลยค่ะ
ต่อมาก็เป็นคุณแพรชาสาวนะครับ ก็ขำมากจนลืมไปฟิตเนสเลย ครับ ต่อไปก็จะเป็นการขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับ ขอขอบคุณ ยาแก้คันอิฟฟี่อิฟฟี่ฉันสีเขียว
ขอขอบคุณลิโพ2ขวดจากคุณพ่อธนกรฉัตรวิเชียรค่ะ
ขอขอบคุณปากกาไฮไลท์สีบานเย็น สีแสบอย่างกับของชะนี ขอขอบคุณ ท่านอาจารย์พรเม็ดจากวัดเส้าหลิน อยากเทพแบกน้ำเก่งจริงๆ ต้องเรียนต้นทุน2ไม้ขอ และสุดท้ายนะครับ ขอขอบคุณหนังสือนิทาน IT Audit อ่านกันวันละนิดก็ F สิมึง และนี่คือ The Pole เข้าใจความต่าง
อย่างมีสไต
ขอบคุณครับ
ล์ค่ะ